สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง ลูกสาวฉันถูกเพื่อนแกล้ง จนเข้าโรงพยาบาล จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go ไปกันเลยค่ะ ลูกสาวแม่ แม่ขอโทษที่ดูแลหนูไม่ดีนะ แม่ขอโทษจริงๆ แค้นนี้ แม่ไม่สามารถลืมได้ ลูกเคยบอกแม่ว่า เขาจะทำอะไรก็ตาม ห้ามโกรธห้ามเกลียดเขา แต่นี่มันทำกับลูก แม่จะเกลียด มันก็เรื่องของแม่นะลูกนะ หรือจะให้แม่ตกนรกก็ตามใจ เพื่อนหนูแม่ทำได้ ฉันจะปลอมตัว เป็นรูป ไปโรงเรียน ฉันอยากรู้ว่า ใครกันที่มันทำกับลูกสาวฉันได้ลงคอ ลูกสาวเพียงคนเดียวของฉัน ต้องมาอยู่ในโรงพยาบาล ด้วยอาการโคม่า ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย วันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนสินะ ครีมลูก ลูกอยู่คนเดียวไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่เสร็จภารกิจ แม่จะกลับมาหาลูกนะ เดี๋ยวแม่มา แค้นนี้ไม่สามารถลืมได้ ฉันจะจับคนที่มันทำลูกสาวฉันมาเข้าคุก ให้ตายสิ โรงเรียนเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขนาดที่จอดรถให้เด็กยังไม่มีเลย ไปหาจอดในบ้านคนอื่นดีกว่าก็ได้ว่า ฉันจะเหมือนครีมหรือยังนะ คงเหมือนแล้วแหละ แต่เอ๊ะส่องกระจกแป๊บนึงนะ ใช่เลย ครีมตาสีเขียวนี่ ช่างไม่เป็นไร ช่างมันเถอะไม่เป็นไร หวังว่าจะไม่โป๊ะนะ ผอ.ก็วิ่ง แบบนี้ จนแก่ตายเลยแหละมั้งเนี่ยเฮ้ย โรงเรียนก็สวยขึ้น แต่เสียดายอะ รับนักเรียนมาแย่ๆอะ เฮ้ย คุณครูจะมาสอนหรือยังนะ เออ นี่เธอคาบสองแล้วนะทำไมยังมาช้าอีกเนี่ย ขอโทษค่ะคุณครู พวกนี้ หนูจะมาโรงเรียนแต่เช้าเลยค่ะ ตายละครูคนนี้ หวัดดีเพื่อนๆ หุยอะไรอะปกติคิม ปกติแกไม่เคยทักพวกฉันเลยนะ วันนี้เป็นไรถึงทักอะ อ้าว ลูกฉันเป็นคนเก็บตัวเหรอเนี่ย ฉันได้ยินข่าวว่าแกนอนโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ อาการโคม่าไม่ใช่หรอ เป็นไรบ้างอะหายดีหรือยัง พวกแกก็เชื่อข่าวลือนั้นนะ แค่ข่าวลืออะ แล้วตาแกเป็นไรอะทำไมตาแกเป็นสีชมพู ใส่คอนแทคเลนส์เหรอ มั้ง ปกติคิมไม่เคยเป็นงี้นี่หว่า เก็บตัวไม่ใช่หรอวะ ฉันก็ว่างั้นแหละ เฮ้ย พวกแก ได้ยินข่าวไหมวะ ที่คิมมันเข้าโรงพยาบาลอะ ฉันก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่ะ ใครปล่อยข่าววะ ก็ไอหัวหน้าห้องไอใส่แว่นนั่นเรา หรอ เออ มันปล่อยข่าวไปทั่ว ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ฉันว่าจริงแหละ เพราะว่าเราแกล้งมันไง <laughs> ฉันก็ว่างั้นแหละ ก็สมควรดีนะ ที่มันชอบมาเสนอหน้า แกล้งคน ตอนนั้นฉันก็ แกล้งหัวหน้าห้อง แล้วมันก็มาเสนอตัวเองนี่ ว่าอยากแกล้งหัวหน้าห้องให้มาแกล้งฉันแทน สมน้ำหน้า ไป เข้าเรียนเหรอวันนี้เปล่า จะมาดูเพื่อนในห้องอะ ฮัลโหล สวัสดียายหวาน แว่นจ้ะไม่ได้แว่น ปากดีจริงๆเลยนะ เฮ้ย ครีมมันต้องโดนอีกแล้วแน่ๆเลยอะ โอ๊ยครีม แกมาโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย แกมาโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย ตอบหน่อยสิ อย่ายิงอย่างนี้ดิ โอ้ยิงว่า พวกนี้สินะ ที่มันแกล้งลูกสาวฉัน จนได้มีอาการโคม่าอย่างนี้ คงเป็นพวกแกสินะ ว่าไง เรียกฉันไม่ไรหรอ ฮะ อุ๊ย ตาแกดูแปลกๆนะเนี่ย เป็นไรหรอ ใส่คอนแทคเลนส์ไปกับเขาด้วยเหรอวะเนี่ย แหงอยู่แล้วสิ อยากสวยก็ต้องใส่ โอ้ย เอาว่าไอ้คิมมันตอบโต้ว่ะ แหมแหมแหมตอบโต้เก่งจังเลยเนาะ ปกติจะเห็นชอบเก็บตัวนี่ หรือว่าอยากโดนตบเหมือนครั้งนั้น หรือว่าอยาก กินน้ำส้วมเหมือนครั้งนั้น หรือว่าอยาก กินขี้เหมือนครั้งนั้น ฉันก็อยากกินนะ แต่วันนี้อ่ะ ฉันขอไม่อ่อนแออีกต่อไป ฉันก็จะไม่อ่อนข้อให้พวกแกด้วย ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผอ.
ว่าแกทำอะไรกับฉันบ้าง โอ๊ยกลัวจังเลยอ่ะ อย่าลืมสิ ว่าพ่อกับแม่ฉันติดสินบน ที่โรงเรียนนี้ ให้เดือนละแสนนู่นน่ะ น้อยจังเลยอ่ะ เงินเก็บฉันมีตั้งล้าน อวดเก่งดีนักนะอินนางเคม หันไปสิ มองกันทำไม จะหันมาเพื่ออะไรฮะ อยากรู้ ไอ้ยะ ยังจะมองอีกเหรอ อยากโดนตบหรือยังไง ห้องนี้ไม่มีใครกลัวแกหรอกนะ มีแต่กลัวแค่พวกฉันคนเดียวอะ ได้ ฉันจะให้พ่อกับแม่ฉันติดสินบนที่โรงเรียน ล้านบาท โรงเรียนดีๆ ต้องมาเสียภาพลักษณ์ก็เพราะพวกแกสามตัว เฮ้ย ก็ว่าอยู่ ทำไม เด็กๆนักเรียนถึงไม่มาสมัครในโรงเรียนนี้กัน ก็เพราะอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยหน่อยนางตัวดี เที่ยงนี้แกเจอกันที่ห้องน้ำนะ อ้าวทำไมต้องบอกฉันน่ะ บอกทำไมวะ เฮ้ยฉันแค่บอกเฉยๆน่ะ อ๋อเหรอ งี้นี่เอง อย่าลืมมาล่ะ แล้วทำไมฉันต้องทำตามแกด้วยอ่ะ ฉันไม่อยากหรอก เฮ้ย เหม็นหมาแถวนี้ว่ะ ไปดีกว่า น้อยคิม แม่จะแก้แค้นแทนพวกหนู แทนหนูเองนะครีม อีครีมมันไปไหนแล้ว ไปจับตัวมันไว้ดิ หาก่อนห้องน้ำชาย บ้า ใครจะไปอยู่ห้องน้ำชายกันวะ นั่นไงมัน เกือบไปแล้วคุณครู เข้าไป มันตามมาอีกแล้วจะตามตื้ออะไรนักหนาวะเนี่ย ว่าไง ตามกันอยู่ได้ เป็นคนรับใช้ฉันเหรอ ถึงตามอยู่ได้อะเฮ้ย เดี๋ยวนี้แกกล้ายอกย้อนฉันนะ แกรู้ไหม ถ้าเกิดฉันเอาเรื่องนี้ไปบอกผอ.จุดจบของแกจะเป็นยังไง แม่แกก็คงผิดหวังในตัวแกแหละ ว่าแก อุ๊ยว่าสอบติดแล้ว ทำไมนะทำไม ฉันได้ยินข่าวว่า แม่แก ป่วยเหรอ ฮะ แม่ฉันไม่ได้ป่วย แม่ฉันเป็นคนสวย เป็นโรคคนสวย ก็ฉันสวยแล้วนี่นา ขี้เหร่จะตายไป อ้าว พวกนี้มันกล้าด่าฉันว่าขี้เหร่เหรอ พวกแกคุมมันไว้ คุมอะไรอ่ะ พวกแกกินยาคุมกันหรือยังอ่ะ ไอ้ยะ ฉันยังไม่มีแฟนกันนะยะ โอ้ยแต่งตัวอย่างนี้มันกับคนมีแฟน จับตัวมันไว้ดิ นี่แกทำท่าอะไรของแกเนี่ย นี่แน่ นี่คิมกล้าเตะฉันเหรอ โอ๊ย โจกอะ นานาจับตัวมันไว้ดิ แน่จริงก็เข้ามาดิ เฮ้ยแกอย่าฉกฉันนะ ฉันไม่ได้ฉกฉันต่อย โอ๊ยสมน้ำหน้า อยากโดนต่อยคนเหรอฮะ ยังไม่รีบไปอีก แกเป็นใครกันแน่ ฉันรู้นะว่าแกไม่ใช่ครีมอะ ฉันเป็นแม่ของครีมทำไมเหรอ แม่ของครีมจริงเหรอคะ ไม่เชื่อสิทำไมหน้าเหมือนครีมจังเลย ฉันบอกอะไรให้นะ เย็นนี้ แกไปกราบขอโทษลูกสาวฉันที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ แกทำอะไรกับลูกสาวฉันไว้แกต้องรับผลกรรมถ้าแกไม่ไปเย็นนี้ พรุ่งนี้ แกเจอดีแน่ ยังไม่รีบใส่หัวเบกไปแล้ว สมน้ำหน้าเด็ก แค่นี้ กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย โรงเรียนนี้ดีเนาะเที่ยงปุ๊บก็ได้กลับบ้านเลยอะ หลังเลิกเรียน ต้องมาตามที่นัด แม่คิมนี่เกรงกล้าจริงๆเลยเนาะว่าไม่ คี พวกเราขอโทษนะคิม พวกเราขอโทษแกจริงๆ ขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าแม่แกกับแกทำไมหน้าตาคล้ายกันอย่างกับแฝดเลยล่ะ ก็ได้แม่มาเต็มๆไง นี่พวกแกเป็นคนแกล้งลูกฉันใช่ไหม คุณแม่ก็รู้นี่คะวันนี้คุณแม่ก็ได้ไปโรงเรียนไม่ใช่หรอคะแม่ไปโรงเรียนหรอ ฉันไม่ได้ไป หุบปากซะ ใช่มาขอโทษไม่ใช่มาพูดความ ค่ะ คิมพวกเราขอโทษจริงๆให้อภัยพวกเราได้หรือเปล่า พวกแก ไม่เป็นไรหรอก พวกฉัน อะไม่เอาโทษแกแล้วแล้วฉันก็ไม่ได้โกรธแกด้วย แม่ที่เพื่อนพูดว่าแม่ไปโรงเรียนมันเป็นเรื่องจริงหรอคะ ไม่หรอกลูกแม่แค่ไปคุยกับผอ.แค่นั้นเอง ขอบคุณมากนะครีมที่ให้อภัยพวกเร ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนกันก็ต้องรู้จักให้อภัยกัน แล้วพวกแกอะห้ามมาแกล้งลูกสาวฉันอีกนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษนะ พอพวกแกพอได้แล้วไม่ต้องกราบฉันหรอกพอลุกขึ้น เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย